ก็หวังว่านะคะเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Knya Diary นะคะ ซึ่งวันนี้เอยจะมาทำ Makeup สำหรับสาวผิวเข้มนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเอยอ่ะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างมันนิดนึง มันก็คือมันนั่นแหละค่ะ แต่ก็ไม่ได้มันมากอะค่ะอ่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าก็เราแต่งหน้าแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ เอยอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม Makeup สาวผิวคล้ำกันเลยนะคะ
ช่วงเช้านะคะเอยจะลงสกินแคร์แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเอยรู้สึกว่าแต่งหน้าถ้าลงเยอะปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้หน้ามันเยิ้มเยิ้มเกินไปอะค่ะ แล้วก็การลงสกินแคร์เยอะๆนะคะ มันไม่ได้เป็นข้อดีเสมอไปนะคะ
ตอนเช้านะคะที่เอยจะใช้ก็จะเป็นตัว Skin หนึ่งศูนย์สี่ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะที่รู้มาก็คือเออมันเป็นสารสกัดของน้ำใบบัวบก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นหรอก
ลงแล้วนะคะ ก็รอให้มันแห้งนิดนึงนะคะทุกคน
ต่อไปนะคะ เอยจะลงเป็นตัวกันแดดนะคะ เป็นตัวของ Banana Boat นะคะ Aqua Long Wearing Moisture นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะคะ พี เอ บวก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  คือบวกเยอะมากนะคะ เอยรู้สึกว่าครีมมันเนื้อครีมมันแบบดูดีทุกคนเนื้อครีมมันเป็นน้ำมันเหลวมันไม่ได้แบบ
มันไม่ได้หนักหน้า เอยไม่ชอบกันแดดที่หนักหน้านะคะ กันแดดเนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนควรจะทานะคะให้ได้สองข้อนิ้วนะคะ ที่หน้า แล้วก็เอยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยอยากทา มัน
เออใครๆก็ไม่อยากทาหรอกกันแดดอะเพราะมันเหนอะหน้าใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเกลี่ยง่ายมาก เวลาลงสกินแคร์ตอนเช้าหรืออะไรเงี้ยเอยจะพยายามเอา cotton bud นะคะ มาลบใต้ตานะคะ เพราะรู้สึกว่ามันจะแต่งหน้าไม่ติดในส่วนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เอยก็จะทาเป็นตัวลิปมันนะคะ เป็นตัว Health Balm ตัวนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของอะไรด้วย คือชอบซื้อมาแล้วก็แบบจำชื่อยี่ห้อไม่ได้ มาถึงขั้นตอนการ Makeup นะคะ คอนซีลเลอร์ก่อนเลยนะคะ ซึ่งคอนซีลเลอร์ที่เอยลงเนี่ยก็จะเป็นตัว Revlon ตัวนี้นะคะ Revlon Color Stay นะคะ สีที่เอยใช้เนี่ยเป็น Medium Deep นะคะ ศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ
คอนซีลเลอร์เอยจะใช้เป็นตัวนี้ลงนะคะ เพราะเอยรู้สึกว่ามันมันจับง่ายไม่ใช่อะไรเลย แล้วมันก็เออตรงนี้มันเล็กๆซับซ้อนง่ายนะคะ
ขอขยับมาใกล้ๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมองไม่เห็นกัน ลงไปตามรอยที่เราอยากให้ปกปิดนะคะ ช่วงนี้เอยจะเป็นรอยเยอะหน่อยนะคะ อ่าโอเค เสร็จแล้วเราก็จะใช้ใช้ฟองน้ำนะคะ แต้มๆ ในส่วนของตรงที่เป็นรอยนะคะ เอยจะใช้มือนะคะในการแต้ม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 นะคะ
แบบเบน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 ขอบเขาอะค่ะ แต่ก็ให้เขาหนาๆอยู่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาเราลงรองพื้นไปเนี่ยมันก็จะพอดีนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการลงรองพื้นนะคะ รองพื้นที่เอยเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็น Revlon Color Stay เหมือนกับตัวของคอนซีลเลอร์นะคะ จะเห็นว่าใช้งานจริงก็จะอย่างเงี้ยนะคะ ฝาจะเละๆหน่อยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงแล้วก็
Long wear ของมันเนี่ยดีมากเลยนะคะ คือเอยแต่งหน้าเช้าๆเนี่ยตอนเย็นอ่ะมันยังอยู่อยู่เลย แล้วก็สีไม่ drop นะคะ หน้าไม่มันคือทุกมันแบบ
มันดีจริงๆนะคะ ด้วยราคาแบบไม่เกิน สี่ร้อยอะทุกคน สีที่เอยใช้นะคะ เป็นสี สามสามศูนย์ Nature Tan นะคะ เสร็จแล้วจะ warm ที่หลังมือนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ใช้มือของเราที่ warm เนี่ยแต้ม เออ อ่ะ หนึ่งปั๊มนะคะ ก็แทบจะทั่วหน้าอยู่แล้วนะคะทุกคน
เสร็จแล้วนะคะก็ใช้ มือนะคะรีบเกลี่ยนิดนึงนะคะทุกคน
แล้วพอมันเออเริ่มเริ่มแบบทั่วหน้าแล้วนะคะ เอยก็จะลง
ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่พอนะคะก็เติมไปอีกนะคะซึ่งเอยก็จะมีอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ warm ที่หลังมือเติมในส่วนที่เราคิดว่าเออมันยังไม่ทั่วนะ
แล้วก็พวกร่องอย่างเช่นเนี่ยข้างแก้มนะคะ เอยก็จะกดทับไปอีกรอบหนึ่งนะคะ กดย้ำไปเลยนะคะ ในส่วนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นร่องอะค่ะ มันพอดีกับสีตัวเอยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะที่เอยจะทำนะคะ ก็คือเอาแป้งฝุ่นนะคะเซตนิด เอยเป็นคนที่ชอบงานผิวนะคะ ไม่ชอบงานที่มันหนาๆ ซึ่งตัวรองพื้นตัวนี้มันก็รู้สึกว่าหนา
แล้วในระดับหนึ่งนะคะเอยก็จะลงเป็นเออแป้งเซตนิดนึงให้มันไม่มันนะคะเพราะเราเป็นคนหน้ามันนะคะ
ซึ่งแป้งตัวที่เอยใช้นะคะ ในวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สีจันทร์นะคะ ที่เป็นแป้งตัวของแป้งฝุ่นนะคะ ส่วนตัวของเนื้อแป้งมันก็จะมาเป็นแบบตาข่ายอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เออ
เราก็จะใช้เป็นแปรงนะคะในการลง เพราะว่าเราไม่อยากให้มันหนา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเราทารองพื้นไปแล้วใช่ไหมเราก็ไม่จำเป็นต้องให้มันหนาแล้วนะคะ ก็เอาแปรงจุ่มไปเลยในขณะจุ่มก็ ฝุ่นนะ
เอยจะทาที่คอด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจ อ่ะพอเซตไปเสร็จแล้วนะคะ ลองจับดูก็จะรู้สึกว่าเออ มันไม่มันมากแล้วนะคะ เอ่อ ต่อไปนะคะ เอยจะ contour หน้านะคะ ด้วยการใช้ Collection นะคะ Brow Glow ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น matte นะคะ สังเกตว่าเอยจะใช้ทุกอย่างที่มันเป็นรุ่น matte หมดเลย เพราะว่าเอยเป็นคนที่หน้าค่อนข้างมันนะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ช่วยได้นะคะ จะใช้กับแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ทุกคน
อย่าลืมนะคะว่ากรอบหน้าก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเอยลงกรอบหน้าทีไรเอยมันจะดูว่ามันไม่หลอกเรา contour ไปเมื่อกี้มันไม่หลอกนะคะ แล้วต่อไปนะคะเอยก็จะไฮไลท์จุดสำคัญที่สุดของเรานะคะ ก็คือจมูกนะคะ เอยจะ คือ
เอาเข้าไปที่หัวตาเลยนะ มันจะได้ดูเหมือนเป็นเบ้าเดียวกันนะคะทุกคน แล้วก็ตรงปีกจมูกด้วยค่ะ เออจะบอกว่าเอยอะไปตัดปีกจมูกมาด้วยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมีคลิปแปะให้ตรงนี้แล้วกันนะคะ เออตรงนี้ตรงไหนสักตรงหนึ่งเนี่ยนะคะ
เรา contour หน้านะคะในส่วนสีที่เป็นมิติเข้มไปแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นไฮไลท์หน้านะคะทุกคน
ไฮไลท์ที่เอยเลือกใช้นะคะ ทรี ดี Face Forward นะคะ ของ Cathy Doll เหมือนเดิมนะคะ
จะเห็นได้ว่าเอยจะแบบมีเครื่องสำอาง Cathy Doll เยอะมากเออที่มีเยอะเนี่ยเอยรู้สึกว่ามันราคาไม่แพงด้วยแล้วก็พี่สาวนะคะให้มาด้วย
สีที่เอยจะใช้นะคะจะเป็นสีตรงกลางตรงนี้นะคะ
จะใช้สีเป็นสีอ่อนๆนิดนึงนะคะ แปรงที่ใช้ก็จะเป็นแปรงหัวพู่กันนะฟูๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ขั้นแรกนะเลยไฮไลท์ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ให้มันเป็นมิติแบบหนังปลาทูนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ลงที่ ปลายจมูกนิดนึง ตรงนี้นิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเอยจะใช้นิ้วนะคะ ลงที่สันจมูกนะคะ โอเค แล้วก็จะใช้หัวของมันนะจุ่มลงไปตรงๆเลยนะคะ
ลงที่ตรงนี้นิดนึงนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาลง blush กันนะคะ blush ที่เอยใช้นะคะ
เป็น Q Paste ตัวนี้นะคะ เป็น Q Paste Non-Stop Beauty Ombre Blush นะคะ เป็น Blush On นะคะ สี ศูนย์สาม Sunset Gold ค่ะ เอยรู้สึกว่ามัน
ถ้าเกิดวันไหนเราอยากได้ลุคหวานๆหน่อยเราก็ลงมาข้างล่างนิดนึง ถ้าวันไหนเราอยากได้ลุคแบบ everyday look หน้าออกโทนอิฐๆนะคะ เหมาะกับสาวผิวสีคล้ำสีแทนเนี่ย เราก็จะใช้เป็นโซนด้านบนนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะใช้กับแปรงปัดแก้มนะคะ โดยที่จะไล่ข้างบนเอานะคะ เป็นโทนแบบออกอิฐๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้
ก็เอยจะลงแค่ตรงส่วนตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ เสร็จไปแล้วสำหรับงานแก้มนะคะ ตัวของ Q Paste ตัวเนี้ยเขามี shimmer ตรงนี้เหมือนเป็นไฮไลท์ให้เราอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะไปกันที่งานตานะคะ ตาใน Everyday Look ของเอยนะคะ ก็จะไม่ได้ทำอะไรมากมาย ตัว palette ที่เอยใช้นะคะ จะเป็นตัว Tarte ตัวนี้นะคะ เป็น Tarte Toast นะคะ กลิ่นมันหอมมากเลยทุกคน ซึ่งสีที่เอยจะลงเป็นสีแรกเนี่ยก็คือจะเป็นสีตัวนี้ค่ะ ลาเต้นะคะ
เราจะลงให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ เป็นครึ่งวงกลมลงทั่วเปลือกตาไปเลยนะคะ แล้วก็ลงมาที่ใต้ตาด้วยนะคะทุกคน ให้มันเชื่อมกันนะคะมันก็จะเชื่อมมาตรงนี้ แล้วก็ลงมาใต้ตานะคะ
โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอยก็จะลงเป็น เป็นสีนี้นะคะ สี warm นะคะ
จะลงไปที่หางตานะคะนิดนึงลงไปนิดเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ
ตรงครึ่งวงกลมด้านในนะคะ พอลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
ต่อไปนะคะเอยจะใช้เป็นสีนี้นะคะ สี Candle นะคะ ตรงนี้ลงไปที่หัวตาไปจนถึงกลางตานะคะ
โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นแปรงหัวตัดนะคะ
แบบนี้ลงเป็นสีเข้มที่สุดสีนี้นะคะ ลงไปนะคะ
จะลงให้มันรู้สึกว่าเหมือนกับมันเป็นแบบขอบตาเรา เหมือนมันเป็นแบบอายไลเนอร์ pre eyeliner เบาๆ เห็นไหมคะข้างที่ลงมันจะดู ตาโตข้างที่ไม่ได้ลงนะคะ
ต่อไปนะคะ ในส่วนของใต้ตานะคะ เอยจะไม่ได้ลงเข้มมากนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวดินสอเขียนคิ้วของเราเนี่ยแหละนะคะ ลงไปที่
ขอบตาด้านล่างนะคะ นิดนึงนะคะ ตาเรามันก็จะดูแบบคมเข้มขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วต่อจากนี้เนี่ยเอยก็จะเขียนอายไลเนอร์นะคะ ด้วย Brow Wiz ของน้องฉัตรตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นคืออายไลเนอร์ของน้องฉัตรเอยชอบตรงเขาไม่ได้เป็นสีดำเลย มันจะดูไม่หลอกตานะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการกรีดตา
เอยจะเก็บด้วยแปรงตัวที่หัวตัดๆเล็กๆอย่างนี้นะคะ ลงไปที่เบอร์แรกที่เราจุ่มไปนะคะเป็นมันนิดนึงให้มันดูแบบ เส้นไม่ค่อยคมนะได้แบบให้มันดูเส้นมันไม่ค่อยคมมาก
โอเคค่ะ เสร็จแล้วจบไปทุกอย่างนะคะ เอยก็จะเบนทุกอย่างด้วยแปรงอันใหญ่นี้อีกรอบหนึ่งนะคะตัดขนตานะคะ ด้วย
อันนี้เป็นที่ดัดขนตานะคะของ Beauty Buffet นะคะ มีช่วงหนึ่งฮิตมากๆเลยเอยก็ซื้อมาใช้นะคะ ตั้งแต่ช่วงนั้นจนตอนเนี้ยก็ยังแบบใช้อยู่นะคะ
ซึ่งตัวขนตาที่เอยจะใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวเดจาวูตัวนี้นะคะ เป็นตัวไฟเบอร์ค่ะ ให้มันดูเข้ากับขนตาที่เราจะติดเข้าไปนะคะ ก็คือให้มันดูยาวหน่อยขนตาจริงของเราเนี่ย
เออพอทาแล้วมันก็จะดูยาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก่อนติดขนตาหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ขอไปที่งานคิ้วก่อนงานคิ้วของเอยนะคะ เอยจะไม่ค่อยชอบคิ้วเข้มๆอะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรอยากได้คิ้วแบบสบายๆนะคะ เอยจะใช้ที่เขียนคิ้วนะคะของ
เมลินดานะคะ เบอร์ศูนย์สองนะคะ Black Brow ค่ะ จะบอกว่าเอยเนี่ยไม่ใช่สาวสายเขียนคิ้วเลยนะคะทุกคน เพราะว่าแบบ
เรารู้สึกว่าเราอะเขียนคิ้วไม่เก่งด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ชอบงานคิ้วแบบหนาๆด้วยนะคะเลยจะกลายเป็นแบบเขียนเท่าที่ได้ ถ้าวันไหนอยากได้ลุคสายฝอหน่อยเอยก็จะมีการนำคอนซีลเลอร์นะคะมาไฮไลท์ให้คิ้วมันดูโก่งดูสวยนะคะ แต่ถ้าวันไหนแบบเออ everyday look อย่างเงี้ยของเอยก็จะใช้แบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็จะใช้เป็นตัว อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เรียกแบบ eyebrow gel นะคะของไดโซะค่ะ ปาดไปที่ปลายคิ้วก่อนนะคะ ให้มันเรียงตัว เสร็จแล้วก็มาที่หัวคิ้วนะคะทำให้น้องตั้งนะคะ โอเค
เห็นได้ว่ามันตั้งแล้วนะคะ เอยก็จะไม่ชอบให้มันตั้งจนแบบเวอร์วังอีกเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นติดขนตา ขนตาที่เอยเลือกใช้นะคะ จะเป็นของ
ของ Made for Girl นะคะ รุ่นโรเซ่นะคะ กาวติดขนตาที่เอยเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นของบอกต่อตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะมาที่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือขั้นตอนของลิปสติกนะคะ เอยจะลงสีแรกนะคะ เป็นตัว tint ก่อนนะคะ ซึ่งสีที่เอยเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์สอง โอ อาร์ สองศูนย์สี่ นะคะ ตัวนี้เป็นของ อี ทู ดี นะคะ เป็น Dear Daring Tint นะคะ เสร็จแล้วเอยก็จะลงต่อไปที่เป็นแม็กตัวนี้นะคะ เป็นลิปแมทนะคะ เบอร์ เอ เอ หก นะคะ สีทู
สีมันก็จะออกประมาณนี้คือใช้จริงนะเนี่ยแบบใช้บ่อยมากเพราะรู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าเรานะคะ คือตอนอยู่ในแท่งมันจะออกสีแบบเข้มๆใช่ไหมทุกคน บัวๆเข้มๆแต่พอมาอยู่บนปากเราแล้วเนี่ยมันจะให้โทนสีส้มๆออกมานิดนึง จะเป็นโทนแบบส้มอิฐส้มอิฐนิดนึงนะคะที่เราแต่งหน้าทุกวันนี้
เสร็จแล้วทีเนี้ยเอยจะลงเป็นสีส้มๆแบบมันๆนะคะ โดยการลงเป็นตัวเอ่อ Miracle Tint Oil ตัวนี้นะคะของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ สีที่เอยใช้เนี่ยเป็นสี Morning Star นะคะ ศูนย์เก้า ค่ะ ลงไปที่แบบตรงที่เป็น
เงานะคะ ด้านฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็ที่มุมปาก
ให้มันเหมือนกับว่าปากของเรามันแบบเออมีแสงเข้าอะไรเข้านะคะ
เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้า Everyday Look นะคะของสาวผิวแทนในวันนี้
ก็หวังว่านะคะเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าชอบกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดติดตามกระดิ่งกิ๊งๆของเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเอยจะมาทำอะไรให้ดูอีกเนี่ยอย่าลืมนะคะ ติดตามกันไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ